ซูซานสตรอมหรือ Invisible Woman จาก Earth หนึ่งสองหนึ่งหกเก้าแปด ที่รับบทโดยเจสสิก้าอัลบาคือตัวละครที่จะถือว่ามีบทบาทมากที่สุดตัวหนึ่งในจักรวาล Fantastic Four ของ Fox ซึ่งปรากฏออกมาเพียงแค่สองภาคในฐานะตัวเอกแถมเธอยังถือว่าเป็นตัวละครที่ส่งผลต่อเรื่องราวหลายๆส่วนอีกด้วยนั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูเรื่องราวของซูซานสตรอมหรือ Invisible Woman จาก Earth หนึ่งสองหนึ่งหกเก้าแปด ว่าจะมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวละครนี้บ้างโดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญหากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ จุดเริ่มต้น ในจักรวาล Earth หนึ่งสองหนึ่งหกเก้าแปด แม้ว่าซูซานสตรอมจะไม่ได้มีข้อมูลที่ระบุถึงจุดกำเนิดของเธอออกมาแบบชัดเจนนอกจากการเป็นพี่สาวของจอห์นนี่สตรอมที่ในเวลาต่อมาจะกลายเป็น Human Torch แต่หากอิงจากข้อมูลของการพบปะของเธอกับรีดริชาร์ดในครั้งแรกซูซานก็จะถูกระบุว่าเข้าเรียนใน Massachusetts Institute of Technology หรือ เอ็ม ไอ ที ก่อนจะคบหากับรีดริชาร์ดในช่วงระยะเวลาหนึ่งซึ่งถือว่ากินระยะเวลานานหลายปีมากๆเนื่องจากทั้งสองจะมีรูปภาพและความทรงจำต่อกันในหลายๆเรื่องแต่ท้ายที่สุดซูซานก็ได้ตัดสินใจเลิกรากับรีดไปก่อนเนื่องจากรีดยังคงลังเลกับอนาคตของทั้งสองและแสดงมันออกมาด้วยการยังไม่ตัดสินใจให้เธอย้ายเข้าไปอยู่ด้วยซูซานจึงปลีกตัวออกมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองและใช้ทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์ของเธอทำงานไปก่อนแม้ว่าจริงๆแล้วเธอจะไม่เคยลืมรีดริชาร์ดไปเลยแม้แต่วันเดียวก็ตามซึ่งเนื้อเรื่องที่ภาพยนตร์ไม่ได้นำเสนอออกมาก็จะมีการระบุเอาไว้ในบทว่าซูซานจะรอรีดที่หน้าประตูบ้านนานถึงสิบนาทีหลังจากที่ทั้งสองเลิกกันเพื่อกะจะดูว่ารีดจะตามเธอออกมาหรือไม่เนื่องจากเธอนั้นหวังที่จะกลับมาคืนดีกับรีดจริงๆแต่บทภาพยนตร์ก็จะไม่ได้มีการระบุว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นต่อ การเข้ามาทำงานกับวอนดูมอินดัสทรีในเวลาต่อมาซูซานก็ได้ย้ายเข้ามาทำงานให้กับวิกเตอร์วอนดูมเพื่อนที่เคยรู้จักกันใน เอ็ม ไอ ที ในฐานะนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งและหัวหน้านักวิจัยประจำภาควิชาพันธุศาสตร์ของวอนดูมอินดัสทรีซึ่งถือว่าเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่มีทุนจำนวนมหาศาลรองรับการทดลองที่ล้ำสมัยอยู่เสมอซึ่งในขณะที่เข้ามาทำงานในจักรวาลนี้ก็จะมีการนำเสนอออกมาว่าในช่วงเวลาหนึ่งซูซานจะตัดสินใจออกเดทกับวอนดูมและถือว่ามีความสัมพันธ์อยู่ในระดับที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวเนื่องจากดูมวางแผนที่จะขอเธอแต่งงานอยู่แล้วและหาโอกาสที่จะทำมันมาโดยตลอดแต่หลังจากการปรากฏตัวของรีดริชาร์ดและเบนกริมที่ถือว่ากำลังจะถังแตกและไม่มีเงินมาทำการทดลองเกี่ยวกับรังสีคอสมิกที่ตัวเองสนใจซูซานก็เริ่มลังเลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอและดูมที่ถือว่ากำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อด้วยว่าเธอจะตัดสินใจคบกับเขาจริงๆหรือไม่เพราะการที่รีดกลับมาแล้วนั้นมันก็ทำให้เธอได้มีโอกาสสานความสัมพันธ์กับเขาต่อไปในตัวด้วยและยิ่งการที่เกิดอุบัติเหตุบนยานอวกาศซึ่งเธอกับรีดและทีมเดินทางไปด้วยกันกระทั่งทั้งสองได้กลับมาอยู่ในสถานที่กักตัวชั่วคราวในระยะเวลาหนึ่งจนเธอได้เห็นว่ารีดยังคงห่วงใยเธออยู่นั้นมันก็คงจะถือว่าชัดเจนแล้วว่าซูซานจะยังคงตัดสินใจเดินหน้าไปกับรีดต่อบวกกับการที่วอนดูเริ่มที่จะมีความทะเยอทะยานบ้าคลั่งในการกลายเป็นคนที่อันตรายมากขึ้นจนไม่ค่อยได้พบปะกับเธอแล้วอีกด้วย
He's right, Ben. It is just business.
I think you both know my.
การตัดสินใจที่ผิดพลาดเกี่ยวกับบทในเรื่อง ในภาพยนตร์ทั้งสองภาคเราจะสามารถเห็นได้ชัดว่าภาพยนตร์จะพยายามนำเสนอฉากที่ซูซานจะใช้พลังล่องหนแบบผิดพลาดอยู่บ้างจนทำให้เธอต้องเปลือยเปล่าต่อหน้าฝูงชนในบางครั้งซึ่งในภาพยนตร์ภาคแรกก็จะเกิดขึ้นในตอนที่เธอเข้าไปช่วยเบนกริมส่วนภาคที่สองจะเกิดขึ้นในตอนที่เธอพลาดใช้พลังไฟของจอห์นนี่จนตกมาที่ถนนซึ่งทำให้มีฝูงชนกลุ่มหนึ่งถ่ายรูปของเธอตอนไม่สวมเสื้อผ้าได้ทันซึ่งนี่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นมุกตลกประจำเรื่องที่ถูกสร้างออกมายั่วล้อกับช่วงเวลาในยุคดังกล่าวที่เจสสิก้าอัลบากำลังฮอตแบบสุดๆในฐานะนักแสดงที่เซ็กซี่เป็นอันดับต้นๆของโลกแต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆสองฉากดังกล่าวก็กลับถูกมองว่าเป็นฉากที่พยายามจะขายความเซ็กซี่ของนักแสดงมากเกินไปโดยไม่ได้คำนึงถึงผู้ชมวงกว้างที่ส่วนใหญ่จะมีเด็กด้วยนี่จึงถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักจากผู้ชมซึ่งมองว่าภาพยนตร์ทั้งสองภาคในแฟรนไชส์เต็มไปด้วยจุดบกพร่องที่น่าเสียดาย
Wow, you've been working out.
การรับบทของเจสสิก้าอัลบา สำหรับการเข้ามารับบทของเจสสิก้าอัลบาที่ถือว่าชนะตัวเลือกอื่นๆอย่างเรเชลแม็กอาดัมส์สกาเลตโจแฮนสันและชาริสเทอรอนมาได้นานแม้ว่าในทีแรกแฟนๆภาพยนตร์หลายๆคนจะรู้สึกว่าตัวนักแสดงคนนี้อาจจะมีภาพลักษณ์ที่ไม่ค่อยตรงกับใน comic มากนักจากหน้าตาของเธอที่มีเชื้อสายออกไปในทางละตินมากกว่าซูซานใน comic ที่จะดูเป็นผู้หญิงแบบอเมริกันแท้ๆแต่ทางนักแสดงก็ได้ลงทุนที่จะย้อมผมบลอนด์ในการปรากฏตัวในภาคแรกซึ่งถ่ายทำต่อเนื่องจากผลงานของเธออีกเรื่องอย่างซินซิตี้ที่เธอต้องย้อมผมแบบนี้พอดีก่อนจะพิสูจน์ตัวเองด้วยฝีมือการแสดงจนได้รับการยอมรับจากผู้ชมแถมเธอก็ยังแสดงความเห็นออกมาด้วยว่าเธอชอบบทบาทนี้มากๆเนื่องจากซูซานจะมีลักษณะนิสัยของความเป็นแม่ที่จะคอย support คนในทีมอยู่เสมอๆซึ่งมันถือว่าเป็นสิ่งที่เธอเป็นจริงๆอีกด้วยส่วนในเรื่องของการถ่ายทำฉากล่องหนทางนักแสดงก็จะได้มีโอกาสเข้าไปสแกนร่างกายแบบ ทรี ดี สำหรับการเอาผลลัพธ์การสแกนมาสร้างเป็นตัวละครของเธอในเรื่องเพื่อความสมจริงที่ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆในยุคนั้น
Can't believe I'm doing this again.
การแสดงภาคต่อใน Fantastic Four Rise of the Silver Surfer หลังจากที่ภาพยนตร์ภาคแรกถือว่าค่อนข้างที่จะมีผลตอบรับที่โอเคและน่าพอใจอยู่พอประมาณการเดินหน้าต่อไปใน Fantastic Four Rise of the Silver Surfer ที่เจสสิก้าอัลบาไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นภาคสุดท้ายของแฟรนไชส์ก็ได้เกิดเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับบทบาทของเธอออกมาจนได้ไม่ว่าจะเป็นข้อขัดแย้งเล็กน้อยของเธอกับผู้กำกับอย่างทีมสตอรี่โดยเธอนั้นอยากจะออกแบบให้ซูซานดูเป็นตัวละครที่เข้าไปลุยในฉากต่อสู้มากขึ้นจนตัวละครของเธออาจจะดูมอมแมมในภาคนี้จากสถานการณ์เหล่านั้นเช่นฉากที่เธอกำลังจะตายจากฝีมือของดูมซึ่งมันถือว่าขัดแย้งกับทางผู้กำกับที่อยากจะให้ทางนักแสดงเป็นตัวละครสาย support คอยอยู่เบื้องหลังทีมแบบปลอดภัยมากกว่าแถมเขายังวิจารณ์เธอในตอนแสดงฉากที่กำลังจะเสียชีวิตเกี่ยวกับการแสดงอารมณ์อีกด้วยและอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกแปลกมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นการที่ตัวเจสสิก้าอัลบาจะไม่ได้ย้อมผมจริงๆในภาคนี้แต่กลับสวมวิกผมบลอนด์แทนจนทำให้ทรงผมของเธอดูสมจริงน้อยลงซึ่งก็จะมาจากปัญหาของสัญญาในภาพยนตร์เรื่องอื่นๆที่ถ่ายทำใกล้ๆกันจนทำให้นักแสดงไม่สามารถที่จะย้อมผมจริงๆได้ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแม้ว่าภาพยนตร์ภาคนี้จะล้มเหลวมากๆจนส่งผลให้แฟรนไชส์ไม่สามารถเดินทางไปถึงจุดที่จะจบไตรภาคได้ แต่เธอก็ยังได้รับรางวัล Kids Choice Award สาขาดาราภาพยนตร์หญิงยอดนิยมมาครองได้สำเร็จจากการแสดงที่ยังคงน่าประทับใจเหมือนเดิม ความผูกพันต่อบทบาทแม้ว่าจะได้รับบทไปแค่สองภาคเท่านั้น แต่ทางเจสสิก้า อัลบาก็จะถือว่าแสดงความต้องการในการกลับมารับบทเดิมอยู่เสมอๆ เนื่องจากเธอจะยังถือว่าประทับใจจากการรับบทในช่วงยุค สองพัน อยู่ตลอด และยังเคยเข้าไปร่วมโปรเจกต์ของเกม Fantastic Four ในยุคนั้น ผ่านการเข้าไปให้เสียงของซูซานสตรอมในวิดีโอเกมด้วย แม้ว่าเกมเหล่านั้นจะไม่ได้อยู่ในมาตรฐานของจักรวาลภาพยนตร์ที่ถูกระบุเอาไว้ว่าเป็น Earth หนึ่งสองหนึ่งหกเก้าแปด ก็ตาม ซึ่งในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่เจสสิก้า อัลบาก็จะยังถือว่าออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับโปรเจกต์ภาพยนตร์ Fantastic Four ที่กำลังจะกลับมาอยู่ใน เอ็ม ซี ยู อีกครั้งอยู่ตลอด ทั้งการให้คำแนะนำกับวานเนซ่า เคอร์บีที่กำลังจะมารับบทบาทนี้ต่อจากเธอ และเคทมาราที่เคยรับบทนี้ในปี สองพันสิบห้า ไปจนถึงการแสดงความต้องการชัดเจนที่จะได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งใน เอ็ม ซี ยู หลังจากที่ได้เห็นคริส อีแวนกลับมารับบทจอห์นนี่ สตรอมใน Deadpool and Wolverine มาแล้ว นั่นจึงทำให้ในอนาคตมันก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้ที่เราจะได้เห็นซูซานสตรอมในจักรวาลเก่ากลับมาเผชิญหน้ากับตัวละครใน เอ็ม ซี ยู อีกครั้งด้วย
Oh, she's kissing him.
การย้ายพลังชั่วคราว ในช่วงหนึ่งของภาพยนตร์ Fantastic Four Rise of the Silver Surfer ที่ถือว่าเป็นภาคต่อนั้นหนึ่งในฉากที่น่าสนใจมากๆของเรื่องก็คงจะหนีไม่พ้นฉากการสลับพลังของคนในทีมที่แต่ละคนจะได้พลังของเพื่อนๆมาครองแบบชั่วคราวผ่านการสัมผัสตัวแค่เพียงเท่านั้นซึ่งตัวซูซานก็จะได้รับพลังไฟของจอห์นนี่ที่เป็นน้องชายของเธอมาด้วยโดยจุดสังเกตที่น่าสนใจนอกจากการที่เธอจะไม่สามารถควบคุมพลังและสามารถควบคุมการเหาะได้นั้นก็จะเป็นผลกระทบของร่างกายของเธอที่มาจากการใช้พลังนี้อย่างแน่นอน เนื่องจากซูซานจะแสดงออกมาว่าจมูกของเธอจะมีเลือดหลังจากที่ใช้พลังไปแล้วมันจึงหมายความว่าร่างกายของเธอจะยังไม่กลายพันธุ์ไปในระดับที่ป้องกันความอันตรายจากไฟแบบที่จอห์นนี่ทำได้นั่นเอง และถ้าไม่เปลี่ยนร่างคืนให้ไวที่สุดซูซานก็อาจจะเสียชีวิตจากพลังพลังนี้ได้อีกด้วย
I didn't do anything. Stop, drop, and roll. Stop, drop, and roll.
พลังการล่องหน ในส่วนของพลังการล่องหนของซูซานที่ทำให้เธอได้รับฉายาว่า Invisible Woman รีดก็จะเคยนิยามหลักการของพลังนี้ออกมาแล้วว่าซูซานจะสามารถควบคุมพลังเหล่านี้ได้จากสภาวะอารมณ์ของเธอไม่ว่าจะเป็นความโกรธความแค้นและความขับข้องใจเพราะมันจะส่งผลต่อสถานะการใช้พลังของเธอไปในตัวด้วยแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามหากซูซานอยู่ในสภาวะปกติเธอก็จะสามารถเปิดปิดพลังการล่องหนได้อย่างใจนึกตามสไตล์ของตัวละครที่สามารถใช้พลังนี้ได้อยู่แล้วซึ่งถ้ามาดูกันที่หลักการการใช้พลังอีกข้อพลังของซูซานก็จะเป็นการหักเหแสงที่เข้ามากระทบกับร่างกายจนทำให้เธอสามารถที่จะทำตัวให้ดูเหมือนอยู่ในสภาพแวดล้อมเหล่านั้นจนยากที่จะมองเห็นได้แถมเราก็จะยังสามารถเห็นได้อีกด้วยว่าซูซานจะสามารถทำให้อวัยวะบางส่วนของร่างกายที่เธอต้องการให้มันล่องหนหายไปได้ จากการที่เธอจะทำให้สิวบนหน้าหายไปในวันแต่งงานของตัวเอง แต่ข้อจำกัดของพลังเหล่านี้ก็จะมีอยู่เหมือนกัน อย่างการที่ซูซานจะไม่สามารถทำให้เสื้อผ้าธรรมดาของเธอหายไปได้ และจะต้องสวมชุด Fantastic Suit เท่านั้น ถึงจะดูเหมือนว่าล่องหนไปได้ทั้งตัว
About to share my life with you.
การใช้พลังสำหรับการป้องกัน แน่นอนว่าสำหรับตัวละครที่สามารถใช้พลังล่องหน และทำให้ร่างกายนั้นหักเหแสงได้ พลังที่จะติดตัวมาด้วยอีกอย่างก็จะเป็นพลัง Field Manipulation หรือการสร้างสนามพลังขึ้นมา ซึ่งมันก็จะมีประโยชน์ทั้งในการหยุดระเบิด พลังงานเลเซอร์ หรือไฟไม่ให้ขยายตัวออกมาทำอันตรายแก่เธอหรือคนในบริเวณนั้น สามารถใช้ปรับระดับโครงสร้างอาคารขนาดใหญ่ เพื่อให้ The Thing สามารถยกมันกลับเข้าที่ สามารถใช้กักคนโดยการสร้างพลังงานมาคลุมคนคนนั้นทั้งตัวให้ปลอดภัย ซึ่งเธอก็จะสามารถควบคุมให้คนเหล่านั้นลอยไปตามทิศทางที่เธอต้องการได้อีกด้วย นี่จึงถือว่าเป็นพลังที่มีประโยชน์มากที่สุดของซูซานในการใช้มันร่วมกับทีม เพราะเธอจะสามารถเข้าไป support และช่วยเหลือหน่วยกู้ภัยในสถานการณ์ต่างๆ ทั้งตอนที่อาคารบ้านเรือนถล่ม หรือจะช่วยให้คนในทีมกับคนทั่วไป ปลอดภัยจากอุบัติเหตุที่มาจากการโจมตีได้เสมอๆนั่นเอง อนาคตที่ไม่เคยเกิดขึ้นในช่วงหลังจากที่ภาพยนตร์ภาคที่ สอง อย่าง Fantastic Four Rise of the Silver Surfer จบลง ด้วยเหตุการณ์ที่ซูซานและรีดได้มีโอกาสเดินทางไปแต่งงานกันที่ญี่ปุ่น และมีงานแต่งที่ครบจบสมบูรณ์ที่นั่นได้สำเร็จนั้น แม้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะกลายเป็นบทสรุปสุดท้ายของแฟรนไชส์ชุดนี้ เนื่องจากไม่ได้มีการสร้างภาคต่อของภาพยนตร์ออกมาแล้ว แต่ทางนักแสดงอย่างเจสสิก้า อัลบาก็จะเคยเผยเนื้อหาต่อจากนี้ออกมาด้วย ในช่วงที่ภาพยนตร์เพิ่งจะถ่ายทำจบลงไป ว่าซูซานกำลังจะตั้งครรภ์ลูกคนแรกของเธอและรีดขึ้นมา ซึ่งมันก็น่าจะถือว่าเป็นเนื้อหาที่จะถูกเล่าออกมาในภาพยนตร์ภาคต่อไปอย่างแน่นอน หากแผนการสร้างนั้นได้รับการอนุมัติ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ มันก็จะเป็นไปได้ว่าเราเคยเกือบจะได้เห็นการปรากฏตัวของแฟรงคลินริชาร์ดและวาเลเรียริชาร์ดออกมาแล้วอีกด้วย แถมยังเป็นไปได้ว่าตัวร้ายชื่อดังของทีม Fantastic Four ก็อาจจะเตรียมรอคิวปรากฏตัวออกมาอีกเยอะมากๆ มันจึงน่าเสียดายสุดๆที่เหตุการณ์เหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาเลย จนทำให้แฟนๆได้แต่หวังว่าสักวันเนื้อหาเหล่านี้จะถูกเอากลับมาสานต่อในอนาคตแทน
Oh, yeah. I now pronounce you man and wife.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับเรื่องราวของซูซานสตรอมหรือ Invisible Woman ในแฟรนไชส์ Fantastic Four ของ Fox ที่แม้ว่าจะล้มเหลว แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ตัวละครนี้ก็อาจจะยังมีโอกาสกลับมามีบทบาทในอนาคตได้ หากทางค่ายเห็นถึงความสำคัญอยู่ และเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ เกี่ยวกับซูซานสตรอมหรือ Invisible Woman จาก Earth หนึ่งสองหนึ่งหกเก้าแปด นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่เราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ